ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานช่างออสนะครับ วันนี้นะครับเที่ยวที่แล้วไปนะครับ ตอนที่มานะครับ ก็เริ่มทำโครงนะครับ เริ่มทำโครงเอ่อเพื่อที่จะยิงฝ้านะครับ กลับมาตอนนี้นะครับ นะครับทาสีแล้วนะครับ อ่า ไวมากนะครับผมก็เข้าไปดูงานด้านในกันก็แล้วกันนะครับ ก็อันนี้นะครับยังไม่ได้ติดยังไม่ติดบานกระจกใช่ไหมครับ
ยังอย่าง <coughs> เดี๋ยวทาสีข้างบนก่อนแล้วค่อย
นี่นี่นะครับก็ทำการรองพื้นแล้ว
กำลังเดิน เดินไฟ
นะครับ แบบนี้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าการที่เราจะมาติดกระจกนะครับ ก็ทาสีไว้ก่อนก็ดีนะครับ เพื่อที่นะครับ งานนะครับก็จะออกมาเรียบร้อยตอนนี้นะครับ ด้านในนะครับ นี่คือท่อไฟนะครับ ท่อไฟนะครับ ก็เดินนะครับ เดินเรียบร้อยแล้ว เสร็จหรือยังช่าง
ยังไม่เสร็จครับวันนี้ก็เสร็จแล้วครับ
ไฟอะนะ
ครับ
โอเคนะครับ ก็
กำลังร้อยสายอยู่
อันนี้นะครับก็ทำการเดินสายแล้วถึงจะติดแผ่นได้ใช่ไหม
ใช่
นะครับ ผมก็เดินไฟให้เรียบร้อยนะครับ ด้านบนนะครับ งานช่างออสนะครับ จะเห็นว่าเอ่อใช้ท่อเลยนะครับ ใช้ท่อเดินนะครับ ใช้ท่อเดินไฟแบบนี้มันจะกันกันอะไรได้บ้างช่างออส
กันพวกหนูพวกอะไรกัดสายไง
กัน
กันไฟช็อต
โอ้กันได้นะ
ได้หมด
นี่นะครับผมก็เวลา service ก็ง่ายเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
service ง่ายนะครับ เพราะว่ามีท่อนะครับ สามารถเออเขามีเขาเรียกว่าอะไรมีมี มีปลั๊กตัวแยกงี้นะ
ใช่ใช่
นี่นะครับแบบนี้นะครับ ก็ด้านในเป็นยังไงช่าง ข้างในเป็นไงช่าง
เนี่ย
ด้านในด้านในก็ทำเหมือนกันเนี่ยนะ
ใช่ครับเหมือนกัน
เดินเดินท่อเหมือนกันนะ
เดินเหมือนกันหมด
นี่นะครับ พร้อมเตรียมขึ้นแผ่นแล้วนะแบบนี้
ใช่
นะครับ ก็อันนี้นะครับก็สังเกตดูได้ว่าช่างออสนะครับ ทีมงานช่างออสนะครับ ใช้ซีไลน์นะ มี เอฟ ซี แค่แง่ถามว่าใช้ลวดดึงได้ไหมนะครับ จริงๆมันอยู่มันอยู่ที่ช่างนะ
ใช่แต่ไม่แข็งแรงนะครับใช้ลวด
ถ้าถ้าแบบนี้แข็งแรงกว่า
อย่างนี้แข็งแรงชัวร์
นี่นะครับก็นี่คือซีไลน์นะครับซีไลน์ยึดติดกับ ตัวตัวแปรเลยนะครับ
อ่าตัวแปร
มี เอฟ ซี ถามว่าโครง ฉาบเรียบแบบนี้จะไปยึดติดกับอะไรนะครับก็ยึดติดกับโครงหลังคาแหละนะ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ก็ยึดตรงไหนได้ก็ยึดแหละนะครับ อันนี้ก็คือไม่ให้ตกท้องช้างอย่างเดียวใช่ไหมช่าง
อ่า ใช่
นะครับ ห้องน้ำก็รองพื้น เรียกว่ารองพื้นรอบบ้านแล้วนะครับรองพื้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้คือซิงค์ล้างหน้านะ
ใช่ครับ
อ่า นี่คือชักโครกนะครับ ตรงนี้
ตรงนี้เป็นที่วางสบู่
ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำแหละ
ที่อาบน้ำมีแท่นวางสบู่
นะครับ นี่นะครับผมก็ ออกมาลักษณะแบบนี้ใกล้แล้วล่ะนะครับ ใกล้แล้ว ช่างออสนะครับ แค่แง่มานะครับ นี่คือเอ่อเคาน์เตอร์นะครับ
ใช่เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์แบบนี้ก็ อย่างอย่างนี้ปูกระเบื้องถ้าถ้าคิดแยกออกมานี้เท่าไหร่ช่างมีราคาไหม
มีอย่างนี้ก็ตารางเมตรละสองพันครับปูกระเบื้องด้วย
ปูกระเบื้องด้วยตารางเมตรสองพันเทโครงอย่างนี้ให้ด้วย
เสร็จ ใช่เทด้วยปูด้วย
โอเคนะครับผมก็อันนี้คร่าวๆ
ทีนี้ก็จะมีติดตัวดูด
อ๋อมีตัวดูดดึงดึงดึงควันออกไปนะ
ใช่ ใช่
นี่นะครับก็อันนี้สามารถคุยได้นะช่าง
ครับคุยคุยได้
คุยคุยกันได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับอันนี้นะครับแค่ยังไงก็อัปเดตงานช่างออสก็แล้วกันนะครับก็พามาดูว่าเอ่อตอนนี้นะครับก็ทำ เกือบเสร็จแล้วนะครับรองพื้นแล้วนะครับฝ้าเฟอร์เรียบร้อยนะครับ นี่ครับลักษณะงานฝ้าของช่างออสนะครับ ก็จะเป็น เป็นมืดแหละมองไม่ค่อยเห็นนะครับเออ ก็นี่นะครับเอ่อตอนนี้ถึงขั้นตอนการเดินไฟใช่ไหมช่าง
ใช่เดินไฟแล้วก็จะใส่แผ่นฝ้า
นะครับ อ่านี่นะครับก็เตรียมติดแผ่นฝ้าถามว่าตรงนี้ทำไมมันหนานะครับ คลิปที่แล้วก็บอกแล้วนะครับเพราะว่าเออแบบนี้จะไม่ต้องมาแย่งแผ่นยิงมินยิงอะไรนะครับยิงได้เต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับ
รอยต่อแผ่น
ก็เป็นงานของช่างออสนะครับตอนนี้อันนี้อันนี้น่าจะเจาะไหม
เจาะ
เจาะผนังนะ
ใช่มันเปิดปิดในได้นอกได้สองด้าน
อ๋อสองระบบนะ
สองระบบ
ก็นี่นะครับสายไฟนะครับก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับมีเบ้าแยกเรียบร้อยนะครับงานช่างออสไม่ใช่อยู่ใต้ฝ้าแล้วก็จะมาซ่อนหมกเม็ดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่ ได้ครับ
อ่าเพราะว่าช่าง
ต้องเดินให้เรียบร้อย
ช่างออสบอกเดินให้เรียบร้อยเวลามาแก้งานเก็บงานมันจะง่ายๆแหละนะครับก็นี่นะครับงานเดินไฟนะครับก็ก่อนก่อนที่จะติดฝ้านะครับช่างออสบอกว่า มาถ่ายให้ดูก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมแหละจะได้ไม่ต้องถามนะครับว่าเออไฟเดินยังไงนะครับนี่เอามาให้ดูเลยนะครับ จบจบไปนะครับก็เป็นงานของช่างออสแหละ นี่นะครับงานช่างออสนะครับใครเห็นนะครับว่าเป็นงานดีนะครับมีประโยชน์นะครับก็ยังไงก็ปรึกษาได้นะช่าง
ครับผม
ปรึกษาได้จะจ้างก็ได้นะ
ครับ
ในกำแพงเพชรก่อนนะ
ครับผม
อ่าฝากเบอร์โทรให้หน่อยช่าง
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกครับ
นี่นะครับผมก็งานช่างออสนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะช่าง
ครับ
ปรึกษาได้นะครับว่าอยากได้แบบนี้ทำแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นอะไรที่สวยงามแหละนะครับถ้าเดินท่อแล้วก็สายไฟแบบนี้นะครับเดินเดินท่อแบบนี้มันคืองานเรียบร้อยนะช่าง
ครับ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแค่เส้นแงะเอามาฝากกันแล้วกันนะครับก็งานช่างออสนะครับใกล้เสร็จแล้วนะอัปเดตเรื่อยๆนะก็ถ้าวันไหนว่างๆจะติดบานนะช่างออสฝากเรียกผมหน่อยนะครับผมอยากถ่ายนะครับก็ยังไม่เคยมีเลยว่าติดกระจกเอ่อเขาเรียกว่ากระจกที่สำเร็จ
ครับผม สำเร็จ
อ่ามาติดกับ วงกบที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับก็ใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ